สีมันจะทองอลามไปเลย
อ๋อ ถ้าพร้อมใช่ไหมคะ
เนี่ยทองจะทองอลาม
อุ้ยสีเหลือง ตัวเล็กจังเลย
มันก็พอดีเกาะตัวเมีย
อืม เนี่ยค่ะ ตัวที่พร้อม โอ้
<laughs> ไม่ปล่อยเลย
เกาะเป็นลิงเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวีณาชาแนลค่ะ วันนี้แหม่มพาทุกท่านมาชมฟาร์มน้องโอ๊ตนะคะ เนี่ยค่ะ หนุ่มน้อยนะคะ หนุ่มน้อยเรียนสัตวบาลใช่ไหมน้องโอ๊ต
ประมงครับครู
อ๋อนะคะ เรียนประมงค่ะทุกท่านนะคะ เกือบจบแล้วนะคะกำลังทำวิจัยฝึกงานอยู่ เดี๋ยวก็จบแล้วนะคะ น้องโอ๊ตทำฟาร์มกบค่ะทุกท่านที่แหม่มเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้มาเยี่ยมอาณาจักรน้องโอ๊ตนะคะกำลังเอ่อก่อร่างสร้างฟาร์มนะคะ ก่อร่างสร้างฟาร์ม วันนี้มาดู ว่าน้องน้องโอ๊ตมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สวยๆมาอวดทุกท่านค่ะ น้องโอ๊ตสวัสดีค่ะ
เนี่ยครับครู
มีอะไรอวดบ้าง อวดสมาชิกดูหน่อย
ก็ ตอนนี้มีแต่พ่อแม่พันธุ์ครู
พ่อแม่พันธุ์กบนั่นนะคะ ทุกท่านตัวโตมาก เนี่ยค่ะกำลัง ล้างบ่ออยู่นะคะ ตัวโตมากไอ้ไอ้นี่พร้อมที่จะผสมพันธุ์หรือยังคะน้องโอ๊ต
พร้อมรับครูแต่ว่ายังไม่มีเวลาว่างผสมพันธุ์นะครับ
อ๋อพร้อมแล้วค่ะทุกท่านแต่ยังไม่มีเวลาว่าง น้องโอ๊ตลองจับจับจับมามาดูหน่อยสิคะ ลักษณะแม่พันธุ์ที่พร้อมนะคะ ดูสังเกตตรงไหนบ้างน้องโอ๊ต
ก็สังเกตจะลักษณะมีตัวที่ใหญ่ๆครับ แล้วก็อุ้ย
อุ้ย
แล้วก็ท้องก็จะเริ่มสักๆแต่ว่าตัวนี้มันยังไม่ค่อยสักเท่าไหร่ มันยังไขมันมันเยอะไปหน่อย
อืม โอ้
ถ้าแต่สักๆก็คือต้องตัวนี้ครับ เนี่ยมันจะมี
อืม
เห็นสังเกตดูมันจะมีรอยตุ่มดำๆเนี้ยเริ่มสักๆแล้ว
อืม อืมค่ะ ใกล้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าไขมันเยอะๆทำไงน้องโอ๊ต
ก็อดอาหารมันครับครู
อดอดอาหารคือไม่ให้กินเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ให้มันเขาเรียกว่าให้มันใช้พลังงานจากไขมันตัวเองอะครับ
อืม
ในช่วงท้องอะครับ
อืมค่ะ
ให้มันเอ่อเขาเรียกว่าให้มันลดไขมันลงไปเรื่อยๆแล้วมันจะสร้างไข่เองอะครับ
อ๋อค่ะ กบกบแม่พันธุ์เนี่ยนะคะ เอาไปเพาะแล้วเนี่ย กี่วันมันมันเอาไปเพาะได้อีกน้องโอ๊ต
ก็ตามหลักทฤษฎีก็ประมาณสิบห้าวันนะครับแต่จริงๆสิบสิบวันก็ใช้ได้แล้วครับเพราะว่า
สิบห้าวัน อ้าวทำไมไวจังเลยคะ
เพราะว่าไข่ของกบมันมีอยู่สองฝั่งนะครับ
ค่ะ
มันจะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับครู
อ๋อ
บางทีก็เดือนหนึ่งคือเดือนกบอาจจะสร้างไข่ ฝั่งหนึ่งอะประมาณเดือนหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ก็คือสิบวันเราสามารถเอาไปเพาะได้แล้วก็พักไปอีกสิบวันก็เป็นยี่สิบวัน
อืม อืมนั่นหมายความว่าหมุนเวียนได้เนอะ
ใช่ครับ
หมุนเวียนได้ แล้วทีนี้ อ๋อระยะเวลาการเพาะพันธุ์กบเนี่ย นานแค่ไหนน้องโอ๊ตในหนึ่งปีนี่
หนึ่งปีก็แล้วแต่ช่วงสภาพอากาศนะครูบางทีถ้าเกิดร้อนนานๆก็สามารถเพาะได้นานขึ้น
อืม บอก
ครับแล้วแต่สภาพอากาศ
หน้าหนาวนี่มันไม่ไม่เกิดใช่ไหมคะ
ก็อาจบางทีก็อาจจะมีไข่บ้างแต่ว่าอนุบาลจะไม่ค่อยรอดนะครับเพราะว่าอากาศมันจะเย็น
อ๋อ อืม
นะครับครูแล้วก็ส่วนมากหน้าหนาวจะเป็นเปอร์เซ็นต์ตัวผู้จะเยอะกว่าตัวเมียครับ
ค่ะ อืม
แล้วบางทีเลี้ยงไปถ้าเกิดว่าแต่ละที่เขาเลี้ยงไซส์ใหญ่จะทำให้ได้กบที่มีขนาดเล็กแล้ว ก็ทำให้บางทีก็จะขาดทุนได้แล้วกบก็จะอ่อนแอในช่วงหน้าหนาวครับ
อืม อ๋อค่ะ เพราะฉะนั้นพักพักบ่อเนาะ
ครับเป็นการพักฟาร์ม
ช่วงประมาณพฤศจิกา
ใช่ครับ
ธันวานะคะ
ประมาณพฤศจิกาธันวาบางบางบางที่ที่เป็น ที่เขาทำเป็นธุรกิจใหญ่ๆเลยเขาก็อาจจะสามารถทำได้ทั้งปีแต่ว่า
ด้วยเขาทำวิธียังไงคะ
ด้วยที่ว่าคือเขามีประสบการณ์ในการทำมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็
อืม
ระบบการจัดการของเขาค่อนข้างจะดีแล้วก็เขามีแม่พันธุ์สำรองของชุดที่สองที่จะเพาะในฤดูหนาวครับ
อืมอืม อ๋อค่ะแล้วเนี่ยถ้าถ้าถ้าชุดนี้อย่างเงี้ยน้องโอ๊ตเอ่อจะเพาะ ในหนึ่งปีเนี่ยจะเพาะเขาได้กี่ครั้งเอาเขาไปใช้งานได้กี่ครั้งคะเนี่ย
เดือนหนึ่งสักสองครั้งประมาณสักสิบสิบสองสิบสามครั้งนะครับถือว่าเยอะแล้วครับครู
ต่อปีใช่ไหมคะสิบสองสิบสามครั้งเลยเหรอคะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดแล้วตัวผู้ล่ะคะตัวผู้นี่ใช้บริการตัวผู้ได้ยังไง
ก็มันก็ตัวเมียเลยครับสิบวันก็เพาะทีสิบวันก็เพาะทีเพราะกบพอพอดีว่ากบตามธรรมชาติอ่ะบางที
อ๋อมัน อืม
มันไม่จำกัดเวลาคือบรรยากาศบรรยากาศพร้อมกบพร้อมมันก็ผสมพันธุ์กันได้แล้วครับ
อ๋อค่ะแล้วแล้วมีวิธีการบำรุงเขายังไงคะ
ก็ผมจะให้อาหารกิน เอ่อสองวันครั้งเนี่ยครับแล้วก็มีผสมกับไข่แดงไข่แดงไข่แดงดิบเนี่ยครับ
อ๋อเฉพาะไข่แดงเหรอคะ
คลุกกับอาหาร ไม่ใช่ไข่แดงไข่ไก่ทั้งหมดเลยครับครู
อ๋อไข่ไก่ค่ะไข่ไก่
ไข่ไก่ทั้งหมด ใช่ไข่ไก่หมด
ไข่ไก่ดิบเนาะ
ครับ
ผสมกับอาหารในอัตราส่วนยังไงคะ
อัตราส่วนหนึ่งไข่ไก่หนึ่งฟองต่ออาหารหนึ่งกิโลครับ
ไข่ไก่หนึ่งฟองต่ออาหารหนึ่งกิโลมันก็จะช่วยทำให้กบเนี่ยสร้างไข่ได้ไวขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
ว่ามันมีเมือกด้วยนะน้องเอิญนะ
ครับไข่เหมือก
อืมค่ะดูสิคะทุกท่านอ้วนตุ๊ปุเลย นะคะ เดี๋ยวไปดูตัวผู้กันเดี๋ยวให้น้องโอ๊ตปล่อยนะปล่อยน้ำใส่เยอะไหมคะเนี่ย
ก็ใส่ประมาณสักเนี่ยตามระดับน้ำที่อันนี้ไว้ครับ
อืมเขาต้องลอยตัวหน่อยหนึ่งเหรอคะ
ใช่ครับเพราะกันการมันการมันเสียดสีแต่มันแผลครับ
มีหน้าละทอ อ๋อค่ะ
เพราะผมไม่ได้ขัดขัดมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันไม่ได้เป็นไม่ได้ปูกระเบื้องอะครูมันก็เลย
อืม
ถ้าเป็นแผลกลัวมันจะติดเชื้ออย่างเงี้ยครับก็เลย
อ๋อ
แต่บางทีบางวันเนี่ยก็ใส่เกลือ
หึ
บางวันก็ใส่เกลือช่วย
ใส่เกลือทำไมคะ
ช่วยสมานแผลครับก็คือเกลือมันเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นยาสมานแผลของสมัยโบราณอยู่แล้วครับ
อ๋อ อ๋อ
เกลือมาใช้บ้างแต่ใช้ในปริมาณที่ประมาณหนึ่งกำมือขึ้นเนี่ยครับ
อืม อู้หนึ่งกำมือก็เยอะนะคะ
ครับ
ดูสิคะตัวโป่งตัวใหญ่มาก
ถ้าเป็น ถ้าเป็นเกลือเม็ดทะเลแท้ๆก็ใช้สักประมาณหนึ่งส่วนสามทัพพีครับ
อืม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 
เพราะว่าเกลือน้ำมันเค็มกว่ากว่าเกลือไอโอดีนนะครับครู
ค่ะ อืมโอ้ค่ะได้ความรู้เยอะเลยเนี่ยค่ะเตรียมไว้ตอนแรกน้อง
เตรียมไว้ยังไม่เสร็จเลยครู เวลาว่าง
<laughs> ตอนแรกว่าจะเพาะนะคะเพาะแล้วแหละค่ะรอบหนึ่งแต่ว่ามีปัญหานะคะเดี๋ยวย้ายฟาร์มเดี๋ยวย้ายฟาร์มไป
ที่เพาะ
ทางนี้ก็ตัวเมียใช่ไหมคะ
ครับ
น้องโอ๊ตมีบ่อตัวเมียกี่บ่อนี่
มีตัวบ่อตัวเมียสิบห้าบ่อครับครู
ประมาณกี่ตัวคะ
แต่ละบ่อก็อยู่ประมาณสักสิบถึง
โอ้ตัวโตมากค่ะทุกท่าน
สิบถึงสิบสามสิบสี่ตัวเงี้ยครูแล้วแต่ถ้าเกิดตัวเมียใหญ่เงี้ยก็ใช้แค่สิบตัว
อืม อ๋อค่ะ
สิบตัวสิบสองตัวไม่เกินสิบสองตัว
ต่อการเพาะหนึ่งครั้งนี้ใช้สิบตัวสิบถึงสิบห้าตัวเหรอคะ
ก็แล้วแต่แล้วแต่พ่อครับครูถ้าเกิดจะเอาเยอะก็ใส่เยอะถ้าเกิดเอาน้อยก็ใส่น้อยอย่างเงี้ยครับ
หรือแล้วแต่ อืม อ๋อค่ะน้องโอ๊ตมีเทคนิคยังไงบ้างเพาะแล้วก็อนุบาลในบ่อเพาะเลยเหรอคะหรือยังไง
ก็พอเสร็จก็เอาไข่มาโรยไว้อนุบาลบ่อเพาะฟักอะครับก็คือ
อืมอ๋อ
ก็คือขออนุญาตนะครับอาจารย์ก็คือแบ่งเป็นสองช่วงอะครับถ้าเกิดเพาะ
ค่ะ
เราจะเอาไข่กบอะครับครู เพาะเพื่อเอาไข่แล้วก็เอาไข่มาฟัก
อื
ในบ่ออนุบาลเนี่ยครับ
มอืมอืมอืม
ก็คือจะทำการล้างใช่ครับต้องใส่พับครูแล้วหนึ่งนะครับ
เพาะเพื่อเอาไข่
ใส่น้ำมันพับ
อือหือ เพาะเพื่อเอาไข่นะคะ เอาไข่ไปโรยบ่อบ่ออนุบาลอีกที่หนึ่งก็ได้ค่ะ นะคะ แอบดูแอบดู มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่เกือบ สองสามร้อยตัวละมั้งคะใช่ไหมน้องโอ๊ตแม่พันธุ์
ประมาณร้อยแปดสิบประมาณครับ
เออมีแม่พันธุ์เกือบสองร้อยตัว
เพราะว่ามี ช่วงหน้าหนาวมีสูญเสียไปบ้างครูเพราะว่า
อืม
จัดการไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันหน้าหนาวมันช่วงที่ผ่านมามันหนาวจัดเกินนะครูแล้ว
อืม
ผมเก็บไปในบ่อซีเมนต์แล้วมันแออัดกันนะครับก็มีสูญเสียไปบ้างครับ
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวรอให้น้องโอ๊ตล้างบ่อเสร็จเดี๋ยวเราไปดูตัวผู้กันค่ะ มาแอบดูฝั่งนี้กันค่ะทุกท่าน เนี่ยนะคะ หนุ่มน้อยนักประมง ราชมงคลสุรินทร์นะคะ น้ำใสแจ๋วเลยค่ะ ล้างบ่อทุกวันนะคะ ขยันมาก โอ้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ค่ะ กบในหนึ่งปีเนี่ยนะคะสามารถเพาะพันธุ์ได้ตั้งเป็นสิบครั้งนะคะทุกท่าน โอ้โห นะคะมาดูก่อนเดี๋ยวค่อยถามรายละเอียดน้องโอ๊ต อืม สะอาด น้ำสะอาดน้ำใส หมดเลยค่ะ ไปดูอีกโซนหนึ่งหน้าบ้านค่ะทุกท่าน นี่อีกโซนหนึ่งค่ะทุกท่าน หน้าบ้านนะคะมีอยู่เกือบเกือบสิบบ่อโอ้ย ใหญ่โตเลยพ่อพันธุ์ค่ะ เออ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 เนี่ยอู้
ของครูมันเริ่มเกาะยังครับ
เกาะแล้วค่ะ ของครูก็เกาะกันแต่ของครูตัวใหญ่ๆอือฮึ เยอะเลยค่ะทุกท่านใครสนใจกบนะคะ ติดต่อน้องโอ๊ตได้เลยค่ะติดต่อผ่านแหม่มก็ได้ เนี่ยค่ะ ปีแรกที่เริ่มต้นทำนะคะเนี่ย โอ้โห น้องโอ๊ตบอกว่าตัวผู้ถ้ามันเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะคือมันมีความพร้อมเต็มที่ที่จะผสมพันธุ์แล้วค่ะทุกท่าน อืมเนี่ย ตัวผู้เหมือนกันนะคะแต่ก็เกาะกันอยู่ ในแต่ละวันก็จะล้างกบอย่างนี้
วันหนึ่งล้างถ้าไม่เช้าก็เย็นนะครู
โอ้ย
ถ้าไม่เช้าก็เย็นนะครู
เออในแต่ละวันก็จะล้างนะคะทุกท่านสะอาดมากนะคะปลอดเชื้อ
แล้ว แล้วแต่แล้วแต่วันว่างครู
อืม
เป็นไปได้ก็ล้างทุกวัน
อืม
ค่าน้ำอยู่นี่ก็มาเดือนละร้อยครู ค่าน้ำอยู่นี่ค่าล้างค่าล้างค่าน้ำล้างบ่อผมเนี่ยมาเดือนละร้อยครับ
ฮะ โอ้เดือนละร้อยนะถูกมากค่ะ
เพราะว่านี่หน่วยละห้าบาทครับค่าน้ำ
อ่าเดือนเดือนละร้อยนะถูกมาก
ก็เลย ก็เลยแทบหนำใจ <laughs> ถ้าเกิดเป็นที่อื่นเขาบอกว่าถ้าบ่อเยอะขนาดนี้ล้างล้างทุกวันน่าจะสู้ค่าน้ำไม่ไหว
อือฮึ อืมค่ะ
ถ้าละมันแล้วแต่ปัจจัยของแต่ละที่ครู
ค่ะ ถ้าน้องโอ๊ตเพาะพันธุ์เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูนะคะถ้าแบบว่างแล้วก็ช่วงนี้น่าจะอีกนานอยู่น้องโอ๊ตมีภารกิจนะคะ
ครับ
กำลังทำวิจัยส่งทีสิสอยู่
โอ้สุดท้าย
ค่ะ ขอบคุณน้องโอ๊ตนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะทุกท่านลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับครู เนี่ยครูถ้าเกิดพร้อมสีจะเป็นอย่างเงี้ย